สวัสดีค่ะนักเรียน Hello everyone วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับคุณครูฟางข้าวอีกครั้งในรายวิชาภาษาอังกฤษระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนเรื่อง เรื่องอะไรนะ ขึ้นอยู่บนข้างบนด้านหน้าเลยคือเรื่อง Some กับ any ใช่ไหมคะ นักเรียนทราบไหมคะคำว่า some any แปลว่าอะไร ทำไมถึงมาอยู่ด้วยกันในหัวข้อนี้คะ คำว่า some กับคำว่า any แปลเหมือนกันเลยค่ะ คือแปลว่า บาง เล็กน้อย มีอยู่บ้างนั่นเองค่ะ แล้วถ้ามันเหมือนกันแล้วมันจะใช้ยังไง สงสัยใช่ไหมล่ะคะ งั้นวันนี้เรามาเรียนกันว่า some กับ any เนี่ย ที่มีความหมายเหมือนกันใช้แตกต่างกันยังไงค่ะ ค่ะคำว่า some นะคะ อย่างที่คุณครูบอกแปลว่าเล็กน้อย บางบ้าง ซึ่งจะไม่มีการระบุจำนวนที่ชัดเจนนะคะ และมักจะใช้กับประโยคบอกเล่า และพบในประโยคคำถามบ้างเล็กน้อยค่ะ รูปแบบการใช้นะคะ รูปแบบที่หนึ่งในประโยคบอกเล่านะคะ สามารถใช้นำหน้าคำนามที่เป็นพหูพจน์ค่ะ และสามารถใช้ได้ทั้งคำนามพหูพจน์ที่นับได้ และคำนามพหูพจน์ที่นับไม่ได้ค่ะ เรามาดูตัวอย่างประโยคที่คุณครูยกมาดีกว่านะคะ อันที่หนึ่งค่ะ I have already sent some message to him. ฉันเนี่ยได้ทำการส่งข้อความบางข้อความให้แก่เขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เห็นไหมคำว่า some message message เติม s เป็นคำนามพหูพจน์นั่นเองค่ะ มาดูอันที่สอง You should add some sugar in your coffee. You should add some sugar in your coffee. แปลว่าอะไรลูก แปลว่าเธอควรจะเติมน้ำตาลลงไปในกาแฟของเธอบ้างใช่ไหมคะ เห็นไหมข้างหน้าคำว่า ข้างหน้าคำว่า sugar ก็เป็น some ใช่ไหมลูก sugar เนี่ยเป็นคำนามที่นับไม่ได้นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถใช้ได้ทั้งคำนามที่เป็นพหูพจน์แบบไหนลูกแบบนับได้และนับไม่ได้นั่นเอง เรามาดูรูปแบบที่สอง รูปแบบที่สองเป็นการใช้ some ในเชิงประโยคขอร้อง อ้อนวอน ยื่นข้อเสนอต่างๆให้ และที่สำคัญ คนถามเนี่ยจะต้องมั่นใจนะคะว่าคนตอบเนี่ยจะต้องตอบ yes แน่นอน ยกตัวอย่างเช่นอันที่หนึ่ง Can I have some milk please? อ่า Can I have some milk please? อ่า เป็นประโยคแบบไหน ประโยคขอร้องใช่ไหมคะนักเรียน รู้ได้ยังไงว่าเป็นประโยคขอร้อง เพราะว่าลงท้ายด้วยคำว่า please P L E A S E please แน่นอนค่ะ ถ้าเจอคำนี้ในประในท้ายประโยคเนี่ย ประโยคนี้จะเป็นประโยคขอร้องทันที อันที่สองค่ะ Would you like some cookies? Would you like some cookies? เขาถามว่าอะไรลูก คุณต้องการคุกกี้บ้างหรือเปล่า คำว่า would you like เป็นการถามในเชิงของคำสุภาพนะคะ ว่าคุณต้องการรับอะไรไหม ต้องการอะไรหรือเปล่า ต้องการความช่วยเหลืออะไรไหม ใช้คำว่า would you like เป็นคำสุภาพ เป็นประโยคสุภาพนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้น would you like some cookies เป็นประโยคการยื่นข้อเสนอว่าคุณอยากต้องการคุกกี้หรือเปล่าคะ แบบนี้นั่นเองค่ะ ถัดมานะคะเราก็ยังจะพบคำว่า some อยู่หน้าคำศัพท์บางคำนะคะ โดยยังให้ความหมายว่าบางเหมือนเดิมเลย ยกตัวอย่างเช่นอันแรก something แปลว่าอะไร something แปลว่า บางสิ่งบางอย่างใช่ไหมคะ somewhere somewhere where แปลว่าอะไรลูก where แปลว่าที่ไหนนั่นเองค่ะ somewhere ก็แปลว่า บางเขาเรียกว่าอะไรลูก บางแห่ง บางที่สักแห่งนั่นเองค่ะ someone somebody เหมือนกันเลยคือ บางคนนั่นเองค่ะอ่ะ รู้คำศัพท์แล้วเราลองมาดูซิ ถ้าอยู่ในรูปประโยคมันจะแปลเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่า อันที่หนึ่ง Would you like something to drink? Would you like something to drink? คุณต้องการดื่มอะไรหรือเปล่านั่นเองค่ะ เรื่องที่สอง สมศรี is planning to go somewhere with her boyfriend on the weekend. สมศรี is planning to go somewhere with her boyfriend on the weekend. สมศรีเนี่ยวางแผนไปเที่ยวที่ไหนสักแห่งกับแฟนของหล่อนในช่วงวันหยุดใช่ไหมคะ Planning P L A N N I N G planning แปลว่าอะไรลูก วางแผนกำลังวางแผนนั่นเองค่ะ To go somewhere ที่ไปที่ไหนสักแห่งเห็นไหมเขายังไม่ได้ระบุชัดเจนว่าจะไปที่ไหนแต่ว่าจะต้องไปแน่นอน with her boyfriend กับแฟนหนุ่มของหล่อน on the weekend ในช่วงวันหยุดนั่นเองค่ะ คราวนี้เรามาดูคำว่า any บ้างดีกว่า any เนี่ยก็คือเหมือนกันเลย แปลว่าบางใช่ไหมคะ บ้าง แล้วก็ไม่มีการระบุจำนวนที่ชัดเจนนั่นเองค่ะ แต่แต่ที่แตกต่างกันก็คือ any เนี่ยจะใช้กับประโยคคำถามและประโยคปฏิเสธอ่ะเรามาดูกันดีกว่า การใช้ any ในประโยคคำถามเนี่ยนำหน้าคำนามพหูพจน์ที่นับได้และนับไม่ได้ เหมือนกับ some เลย เช่น Do you have any questions? Do you have any questions? คุณเนี่ยมีคำถามอะไรอีกบ้างหรือเปล่า Questions เติม s เห็นไหมคะ Questions เติม s เพราะฉะนั้นเป็นคำนามพหูพจน์นั่นเองค่ะ เรื่องถัดมา Is there any water in the bottle? Is there any water in the bottle? มีน้ำอยู่ในขวดบ้างหรือเปล่า ซึ่งนักเรียนเราจะรู้ได้ยังไงว่า เอ้าครูแต่ขวดมันก็นับได้นี่คะ ถูกไหม แต่หลักๆเขาไม่ได้ถามถึงมีขวดหรือเปล่า เขาถามถึงน้ำค่ะ น้ำที่อยู่ในขวดค่ะ ไม่ได้ถามถึงขวดน้ำนะลูก ถามว่ามีน้ำอยู่ในขวดบ้างหรือเปล่านั่นเองค่ะ ถัดมาการใช้ any ในประโยคปฏิเสธค่ะ แล้วก็บอกเลยนะคะว่าเพื่อความเน้นการชัดเจนในการปฏิเสธเลยนะ ยกตัวอย่างเช่น I don't have any questions. ฉันเนี่ยไม่มีคำถามอะไรเลย เมื่อกี้เขาถามว่าอะไรนะ Do you have any questions? คุณมีคำถามอะไรหรือเปล่า I don't have any questions. ฉันไม่มีคำถามอะไร และยังคงเหมือนเดิมค่ะ ด้านหลังเป็นคำนามพหูพจน์นั่นเองค่ะ ถัดมา There is not any water in the bottle. ไม่มีน้ำอยู่ในขวดเลย ไม่มีน้ำอยู่ในขวดเลย เห็นไหม ก็ยังคงอะไรลูก คำนามที่นับไม่ได้นั่นเองค่ะ water และอันสุดท้ายค่ะ I could completely to sorry I could completely do this assignment without any help. ฉันเนี่ยสามารถทำงานนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ โดยปราศจากการช่วยเหลือใดๆทั้งสิ้นเลยนั่นเอง โดยการที่เราเนี่ยใช้ any ในประโยคนี้นะคะ บอกเป็นเชิงปฏิเสธในรูปแบบของประโยคบอกเล่านั่นเองค่ะ ไม่ได้ใช้เป็นประโยคปฏิเสธเหมือนเมื่อก่อนแล้ว เหมือนสองอันที่ผ่านมาสองอันที่ผ่านมาเราจะเจอคำว่า don't เห็นไหม เจอคำว่า not แต่ในคำในประโยคนี้น่ะเขาจะไม่ใช้ don't หรือว่า not แต่ว่าจะใช้เป็นรูปรูปแบบประโยคบอกเล่า ผ่านการใช้รูปแบบประโยคบอกเล่า โดยมีความหมายในเชิงปฏิเสธ อ้าวครูขาเราจะรู้ได้ไงว่ามันเป็นเชิงปฏิเสธ เพราะว่ามีคำคำหนึ่งค่ะ ที่ใช้แทนคำว่า don't กับคำว่า not นั่นคือคำว่า without นั่นเองค่ะ without ที่แปลว่าปราศจากไม่มี นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นจำไว้นะใช้ในรูปแบบประโยคคำถามแล้วก็รูปแบบประโยคปฏิเสธนั่นเอง ถัดมาประโยคที่เป็นประโยคบอกเล่าค่ะ เราใช้ any ในประโยคบอกเล่าเป็นกรณีพิเศษที่มีความหมายว่าอะไรก็ได้ ยังไงก็ได้ ใครก็ได้นั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น Today I'm free. You can call me anytime. Today I'm free. You can call me anytime. วันนี้ฉันว่างนะ เธอสามารถโทรหาฉันตอนไหนก็ได้ หรือว่า You can choose any dress in my cupboard. คุณเนี่ยสามารถเลือกชุดเดรสชุดไหนก็ได้ในตู้ของฉัน คำว่า any เนี่ยจะแปลว่า ชุดไหนก็ได้ any dress ชุดไหนก็ได้ หรือว่า anytime ตอนไหนก็ได้นั่นเองค่ะ มาถัดมานะคะยังเหมือนเดิมค่ะ ใช้คล้ายๆกับ some ก็คือการนำ any มาอยู่หน้าคำศัพท์ อย่างเช่น anyone anywhere anything ที่แปลว่าใครสักคนที่ไหนสักแห่งหรืออะไรสักอย่างนั่นเองค่ะ รูปแบบประโยคคือ It's not easy to find anyone who loves me forever. มันไม่ง่ายเลยที่เราจะหาใครสักคนที่รักเราตลอดไปนั่นเองค่ะ ประโยคนี้ anyone จะแปลว่าใครสักคน หรืออีกอันหนึ่ง Did you travel anywhere last week? คุณไปเที่ยวที่ไหนสักแห่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วหรือเปล่า นั่นเองค่ะ โอเคค่ะ หลังจากที่เราเรียนเรื่อง some กับ any แล้วนักเรียนก็พอจะทราบแล้วนะคะว่าการใช้ประโยค some หรือว่าประโยค any เนี่ยใช้ได้ยังไงบ้าง ยังจำได้อยู่ไหม some เลือกใช้กับประโยคบอกเล่าใช่ไหมคะนานๆที่จะเจอในประโยคคำถาม ส่วน any เนี่ยจะอยู่ในประโยคคำถามและประโยคปฏิเสธเป็นหลักนะคะ อันแบบฝึกหัดนี้ก็เหมือนกันค่ะ ให้นักเรียนเติม some กับ any นะคะ ให้ถูกต้อง ถ้าเกิดยังสงสัยหรือว่างงสามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ นักเรียนสำหรับวันนี้ก็ thank you for your attention ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่ตั้งใจเรียนเป็นอย่างดี อย่าลืมทำแบบฝึกหัดท้ายบทอันนี้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ